เริ่มหอมแล้วค่ะทุกคน วันนี้เรามีหมูอยู่แล้วนะคะ มันก็จะเป็นหมูนะคะ เพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันกับป้านะ เดี๋ยวจะคอยดูว่าลุงจะกินผัดหน่อไม้ได้ไหม แต่ป้าเซมว่าบัดได้ เพราะแกชอบอะไรแบบเปรี้ยวๆนะคะเพื่อนๆ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ เมนูผัดกะเพราหน่อไม้โบราณนะคะทุกคน หน่อไม้ดองก็ล้างน้ำแล้วนะคะ วันนี้ป้าเซมก็จะใส่เห็ดตามใจคุณลุงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าโบราณกาลนะคะเพื่อนๆ ป้าเซมก็ใส่ข่าตะไคร้แล้วก็พริก แล้วก็กระเทียมนะคะเพื่อนๆ โขลกให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เป็นหมูชิ้นนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีหมูนะคะเพื่อนๆ ใบมะกรูด ใบกะเพรา วันนี้ป้าเซมก็ทอดหมูแล้วนะคะเพื่อนๆ หมูทอดน้ำปลานะคะ ป้าเซมก็ผสมแป้งข้าวโพดไปด้วยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อความแบบกรอบนิดหน่อยนะคะ คือคุณลุงเขาก็จะเป็นเคสแบบว่าไม่ชอบกินแข็งมากนะคะ ป้าเซมก็จะเอาแบบว่าเหมือนคล้ายๆรวนเอานะคะ ไม่ต้องให้มันกรอบมาก เริ่มหอมแล้วค่ะทุกคน วันนี้เรามีหมูอยู่แล้วนะคะ มันก็จะเป็นหมูนะคะ เพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันกับป้านะ เดี๋ยวจะคอยดูว่าลุงจะกินผัดหน่อไม้ได้ไหม แต่ป้าเซมว่าบัดได้ เพราะแกชอบอะไรแบบเปรี้ยวๆนะคะเพื่อนๆ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ ต่อไปก็ผัดกะเพราค่ะทุกคน ผัดกะเพราก็เผ็ดพอหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ผัดให้มันหอมนะคะ วันนี้เราใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะเพื่อนๆ คั่วหมูนะคะ ป้าเซมอยากกินแซ่บๆมากเลยเนี่ยแต่ <laughs> เราต้องเอาลุงเป็นที่ตั้ง ตามด้วยหน่อไม้เลยค่ะ หน่อไม้ดองชาวบ้าน มันก็จะอ่อนๆดีนะคะทุกคน ตอนแรกป้าเซมคิดอยู่ว่าจะทำแกงคั่วหน่อไม้ดีไหม หรือว่าผัดหน่อไม้ ก็เลยใจมันเอนมาผัดกะเพรามากกว่านะทุกคน <laughs> วันนี้ก็วันหยุดนะคะเพื่อนๆ บางคนก็ได้หยุดงานนะคะ บางคนก็ต้องทำงานนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ แต่เราเติมน้ำสะอาดนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยเห็ดค่ะ ลุงชอบเห็ด ปรุงรส ซอสหอย ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ เพิ่มสีสัน เพื่อนๆใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะ ใครชอบหวานใส่ไปเลยค่ะ แต่ป้าเซมก็เอาเป็นตักเอานะคะเพื่อนๆ อ๋อป้าเซมลืมใส่ อูมามิ อูมามิ เติมน้ำอีกหน่อยเพื่อนๆ เผ็ดของลุง ตามด้วยใบกะเพราค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ใส่มากหอมมากค่ะ ชิมรสด้วยนะคะเพื่อนๆ ถูกใจหรือยัง แต่ป้าเซมอร่อยแหละ โอ้ตกใจ โอ้โหทีหลัง อร่อยแล้วค่ะทุกคน โอ้ยร้อน กับข้าวของเราก็เสร็จแล้วนะคะ กินข้าวป้ากันค่ะ ไปเอาไปเสิร์ฟกันเพื่อนๆ อ๋อโอเค เสิร์ฟกันได้เวลากินข้าวแล้ว เพื่อนๆได้เวลากินข้าวแล้ว อุ้ย ที่รักโค้ชทีวีหน่อย เดี๋ยวให้ลุงไปปิดโทรทัศน์ เสียงมันดัง ได้เวลาชิมทุกคน วันนี้ผัด หน่อไม้ให้ลุงฝรั่งกินนะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันค่ะ เอ้าลุงไปไหนอ่ะ อร่อย ลุงไปไหนเนี่ย เปรี้ยวกำลังดีเพื่อนๆหน่อไม้ ชิมหมู
Oh yes.
ไปไหนมา Where you go เนี่ย หมูอร่อย
อร่อยอ่ะ
รักใครอีทเปล่า
Ken. Mm.
เผ็ดนิดนึงเผ็ดนะ
No. Mm.
เผ็ดปหนึ่ง กินข้าวอ่ะกินข้าว เพื่อนๆสังเกตเปล่า ลุงมีสร้อยเส้นใหม่ เขาบอกว่าสร้อยทองอะ เจ้านกแก้วคอนัว มันงับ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 จนท้องหักเลย เนี่ยป้าเซมก็ใส่ไม่ได้แล้ว ลุงเลยต้องไปซื้อตลาดนัดมาใส่นะ เพราะว่าลุงอะนับถือคริสต์ใช่ป่ะ เนี่ยประมาณเนี้ย ต้องเอาไปซ่อมมาเพื่อนๆ แต่ซ่อมทีมันก็เป็นพันนะ ลุงเคยไปซ่อมให้ป้า ป้ามีเลททองจากสวิตอะ แล้วมันเคยหัก เอาไปซ่อมร้านเพชร แค่จี้ไม่ให้มันหลุดอะ500สมัยนั้นนะ เมื่อ15 ปีที่แล้วอะ อร่อยอร่อย
Mm. เผ็ด
เออ
Too hot.
มันร้อน มันร้อนไอ้หน่อไม้
No.
ป้าเซมขออนุญาตกินข้าวกันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย